รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ เด็กๆวันนี้พ่ออาจจะกลับดึกหน่อยนะมีประชุม
จริงเหรอพ่อ อุ้ยพ่อนี่ไม่ต้องรีบกลับก็ได้นะเออกลับสักประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ได้รีบกลับมาเร็วเนี่ยรถรามันก็ติดหงุดหงิดหัวใจไมเกรนก็ขึ้น อุ้ยตายแล้ว แม่เป็นห่วงพ่อรู้ป่ะ
รีบกลับดีกว่าพ่ออย่างนี้หนูก็คิดถึงพ่อแย่สินะ ไม่ต้องรีบก็ได้พ่อ
ดีจังว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ
ดีใจว่าคุณพ่อจะรีบกลับหรือไม่รีบกลับอ่ะก็ต้องกลับบ้านอยู่ดี ไม่งั้นน่ะคุณแม่เอาตายแน่ เนอะ
ตกลงจะให้รีบกลับหรือไม่รีบกลับกันแน่เนี่ย งงจัง
เอออันนี้อ่ะอ่ะพ่อเอาเป็นว่าเอาเป็นว่ารีบก็ได้ไม่รีบก็ได้นะจ๊ะแบบเหมือนกับเออแบบเลื่อยเลื่อยมาเรียงเรียงนกบินเชียงอ้าวบาละทั้งหมู่ อย่างเงี้ยจ้ะพ่อ
เอาละเอาละเอาละเออ เอางั้นสรุปว่าวันนี้พ่อไม่ไปทำงาน
พ่อพ่อจ๋าพ่อไปทำงานเถอะจ๋านะอุ้ยไว้ ใช่แล้วได้ข่าวว่าวันนี้พ่อจะต้องประชุมเรื่องอะไรการพิจารณาเงินเดือนขึ้นไม่ใช่หรอไปเถอะนะไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
เออจริงด้วย ขึ้นเงินเดือน เงินเดือนขึ้น ขึ้นเงินเดือน เงินเดือนขึ้น
เนาะ
โอ้โห พ่อรอวันนี้นะสามปีแปดเดือนเลยนะ เงินเดือนขึ้น
เออไปไปไปเถอะจ้า
ขึ้นเงินเดือนเงินเดือนขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวพ่อไปก่อนนะรักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ
จ้า จ้าจ้ารีบไปนะจ๊ะไม่ต้องรีบกลับนะจ๊ะ
เงินเดือนขึ้น ขึ้นเงินเดือน เงินเดือนขึ้น ขึ้นเงินเดือนเงินเดือนขึ้น
นี่เจ๊ฮะฉันมีเรื่องจะเซอร์ไพรส์
อะไรอะ
คืนนี้สามีฉันน่ะมันจะกลับดึก
กลับดึก ตายแล้วกลับดึกหรือว่ามันจะไม่กลับกันแน่
โอ้ยช่างมันเถอะกลับไม่กลับก็ต้องกลับอยู่แล้วละแหมมีเมียสวยขนาดเนี้ย
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
นี่ ว่าแต่ว่าตอนนี้นะเจ๊กำลังวิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว
เออฉันเนี่ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็วมันคืออะไรอะงงอะ
เอาโอ้โหนี่ไปรับมุกเลย
อะไรแล้ว
เชยว่าก็ขาเยอะไง
ขา
กำลังมา
จริงเหรอ เออดีแล้วรู้ใจจริงๆเลยอะกำลังเหงาไม้เหงามือ
เออ เอ้ยนี่เร็วๆเข้ารีบไปเตรียมตัวก่อนที่ราหูมันจะอมจันทร์เราจะได้รีบไปอมสเปโตกันก่อน
เออ นี่ยายเจ๊ฉันว่าอย่างนี้ดีกว่านะ
อะไร
พาแกไปดูหนังดีกว่า
อะไรมาดูหนังอะไรตอนนี้เนี่ย
เอ้าอยากรู้ไม่เรื่องอะไร
หนังอะไรล่ะ
พี่มากค่ะพี่มากค่ะพี่มากค่ะ
พี่มากขานี่พูดมากไปเตรียมตัวเถอะแล้วอย่าลืมใส่จุกกระเบนด้วยนะ
ใส่มาทำไมล่ะถุงกระเบนอะ
เอ้าก็จะพาไปลำพัด เออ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 
เลิศเลิศถ้างั้นเดี๋ยวไปเตรียมเลยนะ
เออเออเออ
ค่าตรงค่าตรงไม่ต้องแล้วเว้ยวันนี้ไอ้
เออเออเออ ก็เก็บหน่อยนะแหมค่าน้ำค่าไฟ
เอาโอเคโอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
เออ
ว่าแต่ว่า
อะไร
แกจะไม่เชิญฉันเข้าบ้านก่อนเหรอ
เอ้าคุยในบ้านมันก็ไม่ได้เรียกว่าคุยนอกบ้านนะสิมันก็กลายเป็นคุยในบ้านสิ
เอ้ยฉันก็ลืมไปว่าแกชอบคุยนอกบ้าน ดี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 ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเตรียมเลยเตรียมเลย
ทำไม เออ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 
คันไม้คันมือ
นี่เดี๋ยวไปเตรียมไปเตรียมนี่ก่อนนะไปเตรียมเตรียมปูปูจัดห้องจัดห้องเออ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 
อ่าอ่าเอ้ย
อ้าว
เอา
อ้าวเฮ้ยดีดีนี่ไปยืนตัวดำเหมือนพ่อเนี่ยยืนทำไมเนี่ยฮะ
เฮ้ย ตัวดงตัวดำอะไร
ทำไม
นี่มันบ้านครอบครัวตัวดีไม่ใช่บ้านครอบครัวตัวดำ นี่
แผล
นี่วันนี้ผัวฉันก็มาอยู่เหมือนกัน ดึกหน่อยดึกหน่อย
เออเออเออไปนะไปนะเดี๋ยวเจอกัน
นี่เอาสำรับใหม่นะสำรับใหม่สำรับเก่าไม่เอานะ
อะไร ก็ไม่รู้ว่าเก็บตงเก็บตง
โกงอ่ะโอ้แกโกงไม่เอาสำรับใหม่สำรับใหม่เออโอเคโอเคโอเคเจอกันเจอกัน
ไปเถอะแยกย้ายแยกย้ายพูดดังตำรวจมาไปลูกไป เร็ว
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้บ้านครอบครัวตัวรีไปทางไหนอ่ะ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ พอเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ
พอเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ
อ๋อ โอเคโอเคถ้าไม่ได้พวกลือนะอ้วแย่แน่เลยอะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนทนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
Give me one moment นชอบ We more than I thought I could be
สร้อยร้องเพลงฝรั่งเป็นด้วยอะเก่งจัง
ไม่เห็นจะเก่งเลยเฉยๆใครก็ร้องได้ ทำไมไม่ร้องเองล่ะ แน่จริงก็ไปประกวดเองเลยเซ่
ดีจังโชว์เลยโชว์เลย ดีดีสงสัยจะเป็นเพลงแดนเอ้า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอนาคจ๋าสีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ไก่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 อย่าไปร้องให้น้องฟัง น้อง
สวัสดีจ้าทุกคน
อ้าว สวัสดีค่ะพี่ฟ้า สวัสดีค่ะพี่มุก สวัสดีครับสองสาว
สวีดัสสวัสดีจ้า
ดีใจ
จ้า
เขาขอยืมรองเท้าหน่อยสิ
คู่ไหนอะ
คู่นั้นน่ะที่สวยๆอะ
ยืมไปทำไมหรอ
จะเอาไปประกวดเดอะไวท์
เดอะไวท์
เดอะไวท์ จะเอาคู่ไหนคะเดี๋ยวหนูไปหยิบให้ เลือกกันตามสบายเลยจ้า
แต่มีข้อแม้ ใช่แล้วต้องร้องเพลงให้พวกหนูฟังก่อน
โอเค เพลงอะไรดีเนาะ
เสียเขาแล้วยังต้องเสียใจ เธอสอนฉันให้เข้าใจ การลงทุนเสี่ยงเหลือเกิน
เดี๋ยวพี่จะขยับลูกคอให้ฟังอีกสักเพลงหนึ่ง มีบ้างไหมผู้ชายโสดๆถ้ามีได้โปรดช่วยยกมือชายไฟ ให้เราเธอพอคนที่จริงใจ ถ้าชอบกดไลค์ จะยกใจให้คุณ
สุดยอด
อืมเนี่ยน้องๆช่วยเป็นแฟนคลับให้พี่ทีสิ
นี่ไม่ต้องเลยแก เรื่องเนี้ยฉันจัดการเอง แป๊บหนึ่งนะ
พี่ฟ้าคะตกลงจะเอารองเท้าหรือเปล่าคะ
นู่นอยู่ข้างบนเลยขึ้นไปเอาเองละกัน ตรงเนี้ยฟังจนเบื่อละไปเชิญ
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
เดี๋ยววันนี้เราจะให้แม่พาเราไปดูหนัง สู้เราก็ไม่ได้เราไปดูคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเหรอ เปล่าอ่ะ สงสัยจะเป็นคอนเสิร์ตปอยฝ้าย
นี่เด็กๆ ฟังทางนี้หน่อย
อะไรเหรอคะ
พี่กับพี่ฟ้าเนี่ยจะไปประกวด The Voice
ฮะ The Voice ฮะ The Voice
ใช่จ้ะ มีเด็กๆคนไหนจะไปเชียร์พี่บ้างยกมือขึ้น
หนูค่ะ หนูค่ะ
หนูไปไหม ไปไหม
ไปค่ะ พี่หมูให้หนูไปด้วยนะ
ได้จ้ะ งั้นไปกันหมดนี่แหละ
เย้
แฟนคลับลุย
พี่มุกพี่ฟ้าพี่มุกพี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่มุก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 เป็นไงคะพี่มุก
ปลื้มสุดๆเลยจ้า
ดีจริงมาเที่ยวบ้านเราอีกนะ
ไม่เอาอ่ะเธอชอบกวน
เราสัญญาว่าจะไม่กวนแล้ว
ไม่เชื่อ
อืม เราเคลียร์ให้แล้ว มาสอนการบ้านเราด้วยนะ แล้วก็เอาครอบครัวตัวดีมาด้วยนะ นะนะนะ
อืมเดี๋ยวให้พี่ดีใจพาไป
นั่นแน่มีการส่งคลิปง้อกันด้วย
เดี๋ยวจะฟ้องพ่อแน่
น่ารักเนอะ
อาหมวยอาหมวยแม่ลือไปไหนอ่ะ
น้าดีพร้อมไม่สบายค่ะ แม่ดีพร้อมอยู่ข้างบนค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้วกขึ้นไปดูเอง อม น็อก
น็อก มือ ทั้งโง่ทั้งอมเป็นลมดีกว่า
หมดตูดแน่ยายดีพร้อม เลิกไปเลย
อ้าวเด็กๆแม่ดีพร้อมอยู่ไหมเอ่ย โอ้
อยู่นี่จ้ะ
โหคิดถึงจังเลย หายป่วยอย่างจ้า
หาย หมดเกลี้ยงเลย
ฮะ อะไรหายอ่ะ
เออ ใครใครใครไกลหายจ้า
โอ้โห พูดให้พ่อใจหายหมดเลย เอ้า แล้วนี่แหวนหายไปไหนเนี่ย
อืม เออ ว้ายว้ายตายแล้วว้ายแหวนหายหายไปไหนอะอุ้ยแหวนหายไปไหนอะพ่อ
ลืมไปถอดไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ลืมไป โอ้ตายแล้ว อยู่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 ข้างบนจ้า
อ๋อ อ๋ออยู่ข้างบน
จ้า
อ่ะลูกเดี๋ยวไปดูให้แม่หน่อยดิว่ามันอยู่ข้างบนหรือเปล่า ไป
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
ไม่มีเลยค่ะพ่อ
เหรอ
หาหมดทุกห้องแล้วค่ะลุงกับป้า
เหรอ แล้วตอนที่พ่อไม่อยู่มีคนแปลกหน้าเข้ามาป่ะ
มีมาเยอะแยะเลยค่ะพ่อ
เหรอ
เสียอนันต์ค่ะ
ฮะ
อาหมวยอาหมวยแม่ลือไปไหนอ่ะ
น้าดีพอไม่สบายค่ะ แม่ดีพร้อมอยู่ข้างบนค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้วกขึ้นไปดูเอง
ฝากน้องด้วยครับ
เหรอลูก
ก็มาค่ะ
เหรอ
พี่ฟ้าก็มาค่ะ
มีโง่ด้วยค่ะ
ฮะ
โอเคค่ะ
เหรอ อ๋อ อืม
หมดตัวเลย
หมดตัน
หมด
ว้าวแฟนคลับพี่ฟ้าเยอะมาก ฉันอยากจะเป็นนักร้องแล้วสิ เลย
เป็นนักร้องเป็นได้ แต่อย่าเป็นนักเล่น
เล่นอะไรเหรอพ่อ
อ้าว ก็เป็นนักเล่นการพนันไงล่ะลูก
ใช่ใช่ค่ะคุณพ่อ และอีกอย่างพวกเราต้องตั้งใจเรียนด้วยรู้ไหม ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ถูกถูกต้องนะครับ เล่นการพนันไม่ดีเข้าใจไหมลูกอืมพ่อต่อสองหนึ่งเลย ว้าย พอล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไอ้ตูมือ พอล้อเล่นโอ้โหการพนันไม่ดีจริง นะ เราไปร้องเพลงกัน โอเค
พ่อเราก็ดีแม่เราก็ดีพี่เราก็ดีอะน้องเราก็ดี ทุกคนล้วนแต่เป็นคนดี มีเรื่องราวสนุกสนานเต็มที่กี่วันกี่ปี ก็บอกแล้วชัวร์เอาว่าครอบครัวตัวดี